I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
หมดแล้วพี่ สวยสวย
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
เฮ้ย เฮ้ย
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective.
ไอพี่
I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't.
ก็สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มนายชายโสดอายุ สามสิบเหมือนเดิมครับวันนี้ก็ยีด้า offlane นะครับผม มามาดูกันเลยนะครับผมเกมนี้ก็มากับน้องลิกเตอร์ นะครับผม แล้วก็เอลสูโอประสงค์นะครับผมกลัวเละเละอีกเกมเนี้ย นะ <laughs> ครับผม
ไม่มีขนาดมัน
เราจะไม่เราจะไม่ร้อนนะครับผมอ่าเกมนี้ก็ offlane เจอกับมาจ้านะครับผมมาจ้ามันตัวหลุดโลกไปแล้วอ่ะมันคนละแบบคนละเกมไปแล้วอ่ะ มันต้องรุมนะครับผม
เห็นไหม
มา กินข้าวอิ่มๆใหม่ๆเลยเนี่ย จัดมันหน่อย ใช้โทรศัพท์สองเครื่องนะครับผมพี่อัดคลิปด้วยแล้วพี่ก็เอ่อเครื่องนึงอัดคลิปเครื่องนึงอัดเสียงนะครับผม เมื่อกี้เสียงไอ้แจ้งเตือนของไอ้เครื่องอัด เสียงนะครับผม อัดคลิปก็ต่างหากนะ เนี่ยอัดคลิปเป็นเครื่องเครื่องที่พี่เล่นเนี่ย เฮ้ยพี่จรัสพี่จรัสเยี่ยมสี่สิบแปดบาทนะครับผมคุ้มคุ้มคุ้มไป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  คุ้มเราคุ้มเราคุ้มเรา
จบบนนะจบบน
เฮ้ยเล่นเหรอ เย็นเย็นเย็นใช่โอเค ไม่สีพี่ไม่อยากเล่นอ่ะ ลิกเตอร์ต้องเลี้ยงอ่ะเออข้อหาปล่อยหลุดไม่ได้นะ ต้นเกมสู้ไม่ได้นะครับผม ถ้ากลางเกมอ่ะถึง late อ่ะของต้องเป็นของยีน่านะ ต้นเกมสู้ไม่ได้เลย ลำบากอ่ะสู้ไอ้ตัวเนี้ยอยู่ในพุ่ม ปามุลาดเล่นบนกัน สิบเจ็ดนาที เกิด มังกรเกิดเร็ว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 ไปเล่นมันไม่ได้หรอก ยากอ่ะยากอ่ะได้มันยากอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย
เมดกู
มา
เมด
มาแล้วกู
เมด เมดได้ปะ โอ้โหเอาไอ้นี่ดิเอาไอ้นี่ดิรักเพื่อนจังเลยเนี่ยเอาเรียบดิ ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทสำหรับเอนโซ
มาเมื่อกี้การล้อหลอก
นะครับผม
ล้อเมื่อกี้ตายไปแล้วเราอะ ตายอะ
ไม่รู้กูไม่
นี่พี่เดี๋ยวก่อน
ไม่ให้อ่ะคลิป carry ไม่ให้ <laughs> ไม่ให้ไม่ให้ carry ตัวอื่นให้ไว้ carry ตัวนี้กูไม่ให้เว้ยนะครับผมแม่ นี่ ไม่รู้เห็นทุกอย่างเมื่อกี้
สวยเห็นอะไร
เอาให้หมด อุ้ยเชี่ยกดผิดอ๋อ อืม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่อยู่ล่าง งัดอะจ๊ะอยากงัดอะจ๊ะหืมหืมงัดไม่ได้ติดไอรอนพอดีอะจ๊ะ โอ้โหสองลุมหนึ่ง สองหนึ่งไม่ใช่รุม อ่าตายหิวอะดิ พี่ยังรอดน้องพี่ยังยืนหยัด มันแปลงร่างไปแล้ว เฮ้ยเอาได้เหรอ เอาได้เหรอ ถ้าได้ก็เอาเลย นี่ สวย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่างให้ไปเลยไปเลย
บนน่าจะแตกแล้วบนอะ บนน่าจะแตกนะ ได้ล่างต้องฝืนเนาะ ถ้ามันถ้ามันมีคนประกันก็ต้องฝืนอะ แต่ไม่น่ามีหรอกน่าอยู่บนหมดแล้วเมื่อกี้นะ
เฮียอีกป้อมแล้วนะ
น่าจะได้นะข้างบนเนี่ยเออป้อมล่างเนี่ยได้หรือเปล่าวะโอ้มันดันยาวเลยฟินิกกับไออัลดินอะ
ว่าไม่เนี่ย ตุ้มจี้ที่ป่ะครับตุ้มจี้ที่ป่ะตุ้มจี้ที่ป่ะ
โอเคได้อุ้ยเฮียกูตายไหมเนี่ย
เนี่ย
อืมคุ้มเว้ยคุ้มคุ้มคุ้มในป้อมได้คน
แม่เนี่ย
โอ้ยบนสองล่างเล่นได้หรือเปล่านะ คนมันน้อยกว่านะคนเราเยอะกว่านะ
เนี่ยหลักมึงต้องพาเดินอย่างนี้เนี่ยพอกูพาเดินก็ไม่เดินกูยืนทำเหี้ยอะไร
ฟิกฟิกไว้ก่อนกลัวโดนเมื่อกี้โดนเกี่ยวในงานเข้าเมื่อกี้
เข้าไปเหี้ยที่
เอาให้ไหวนะ เอาไอ้นี่ก่อนก็ได้ปะ ไม่ต้องกดอันติ มันเหลือคนเดียวนะเราเหลือตั้งสี่ตัวเนี่ย วิกเตอร์ตายก็ตัวเดียวเอง พี่พี่ไม่กลับนะพี่ดันต่อนะ
ดูว่ามันฆ่า ไม่เห็นจริงอ่ะ ไม่เห็นจริงอ่ะไม่เห็น
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าบอกน้ำหมดอ่ะโอ้โห กูว่าหนึ่งหนึ่งรุมสามแล้วมั้งเนี่ย มูลาตายด้วยเนี่ย ยังต้องกลับแล้ววะ
ความลาไปได้ เอาสไลด์ล้างครับเมื่อกี้คืออะไร
<laughs> เอาสไลด์มาล้างตา
แล้วที่ อะไร เก็บอะไร
คำยอดฮิต เอาสไลด์มาล้างตาเนี่ย
เล่นเดี๋ยวกูสักบาทเลย โอ้สวยละ
เฮ้ยน้องกูตายไหมเนี่ยโอ้โหบ๊ายบายน้องบ๊ายบาย อาร์ ไอ พี นะลิกเตอร์น้องเอิร์ธบ๊ายบายน้องเอิร์ธ
ลงเลย มาเกียน
เฮ้ยเดี๋ยวมันจ่ายหมดแล้วนะเว้ยเฮ้ยดีสวย อืม ไม่มีฟิกไม่ค่อยอยากเล่นอ่ะ มึงมาดิ มาดิ หูอีกกี้แล้วนี่อันตีทีมเมรุเกือบล่วง โทรมาต่อเล่นเกมเนี่ยโทรมาทำไมเนี่ย
เพื่อทำได้อะไรวะเนี่ย อ๋อมันมั่วแล้วน่ะตายแล้วนะ
เล่นเกมอยู่เล่นเกมอยู่ กูวืดเลยเมื่อกี้เนี่ยเสียสมาธิ นี่ไง ล็อกตัวเล็กด้วย เอาตัวหนึ่งวะไหนๆก็ไม่รอดแล้ว ได้ไหมได้ตัวหนึ่ง โอเคสวยเอาได้ปะเอาดินอะ พี่ไม่ไหวแล้วนะพี่หมดนะ
เอาเอาเลย
ลืมปิดเสียงเลยคนโทรเข้าเนี่ย
เอา เอาเลย
ดังสถานฟ้าเลยเนี่ย ฟิกเกอร์ยัดดอกนี้ไอ้คนไม่ถึงเสียกูรวมไหมเนี่ย
ตีผมได้เลยนะเนี่ย คนก่อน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  ไอ้ที่แม่งเอนโซรอดไอ้สัตว์เอ้ยหรือนี่เดียวเองเลือดอะหลอดดำมันไม่ตายวะไอ้เหี้ย
พี่กินน้ำอยู่แป๊บนึง
ลางเข้านะมึง หลานเรื่องมัน ออกบอกอะไรนะ ก็เอาทำแป้อะไรไอ้ตัวนี้อาร์มอะ คุณอาร์มยังไม่พออีกเหรอ โอลิเวอร์
ไม่รู้ใครพลาดโดนนะเกมเนี้ยไม่รู้อะ อ๋อให้ลืมปิดเสียงเครื่องนี้ไอ้เหี้ยเด้งเรื่อยๆเลยเนี่ย ขออภัยด้วยนะครับผมพี่ลืมปิดเสียง เราไม่ทำคลิปนานไงมันก็ลืมบ้างเป็นจังหวะเฮ้ยน้องจ่ายมันจ่ายน้องหมดเลยนะเว้ย มันจ่ายน้องก็หมดเลยนะเว้ยเอาดิวดิ
หมดแล้วพี่สวยสวย
ได้สองเว้ย ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่น่าได้ปะ damage ล้วนไม่น่าไหวอะพี่ไม่ไหวกับมันหรอก
เอาเฮ้ยเฮ้ยคุณเมฆคุณเมฆวิ่งไปทำอะไรตรงนั้น วิ่งข้างหลังก็ดีเลยอย่าไปตรงวิ่งเข้าไป เจลีกู
มันจะบอกมึงหลากูตายอีกเลยไม่เอานะ ใจเย็นนะดาร์กจะเกิดอย่าเพิ่งตายนะเว้ย โอ้โหเฮียมึงหลากูตายไปเนี่ย
เกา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 ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
โยนโยนโยนเขาโยนแล้ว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 
ไปกินขบวน
หลาดได้นะเว้ยเพื่อน
อีกร้านได้ไหมครับ
เร็ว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  หลาดออกดาบิดเคลียร์คลิปก่อนก็ได้ จะได้ดูดเลือดอ่ะ โอ้ไม่น่าได้ปะป่าเกมนี้เราเล่นไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่อ่ะ ไม่ทันว่ะปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไม่ทันไม่ทัน
โอ้ทันไหม
ไม่ได้ไม่ทัน
โอ้ไม่ทันเนี่ยเออมูหลาก็วิ่งนี่เลย
ฝืนไม่ได้อ่ะฝืนนี่โดนโดนพลิกอีก เขาโยนมาให้เราแล้วนะเว้ยถ้าฝืนอีกโดนนะเนี่ย เดี๋ยวรอก่อนรอก็ฝืนอีกรอบนึงก่อน ยังไงก็ได้ล่างพี่ไม่ให้นะ เจ้าล่างแล้วเนี่ยดูดูทรงแล้วมาอย่างเงี้ย พี่ไม่ให้นะล่าง ยังไงก็ไม่ให้นะเสียสามทางนี้โอกาสแพ้สูง ไม่ให้อ่ะ เอาหน่อยมาจ้าพี่เอาไอ้นี่เอง ไอ้เนี่ยไม่น่ารอดหรอก โอ้ยมีผักอีก มึงไปไหน อีตอแหลมึงนี่ มึงนี่ดิ
ไอพี่
อืม เหลือเอนโซอ่ะ ไม่รู้จะมาหาพี่หรือเปล่านะ เอามาเว้ยอยากโดนกูซี่ตูดใช่ไหมล่ะอืม อืมสองร้อยบาทนะครับผมสำหรับเอนโซ นะครับผม เออเยี่ยมสวยตายหมดน่าจบแล้วอย่างเงี้ย
ทำไม่ได้
อันนี้เขาโยนอันนี้เขาโยนเขาฝืนเอง ไม่ให้สามทางเขาไม่คิดว่าพี่จะเล่นนะเว้ยเมื่อกี้สามสามไอ้สองอ่ะ
พี่
พี่ฟิกใส่เลยเพราะว่า เมื่อกี้น้องๆเห็นเห็นช็อตของไอ้ฟินิกซ์ปะเขายืนนิ่งอะนะเขากิ้งมาอันนี้ช็อตมั่นใจนะเขาไม่มี skill หนีนะพี่ก็เลยฟิกจัดไปเมื่อกี้ น่าจะโดนบ่นแล้วมั้ง <laughs> ช็อตมั่นใจอะมั่นใจเกินอะ โอเคตีปั๊มเลยโอเคสวย
อืมตามไปหน่อยก็เนี่ย
แต่ดาวกูแม่งเลยกูทรมานอยู่น้อง
โอ้ไอ้จัดได้ยังไงเนี่ยชนะได้ไง
เหนื่อยเกมนี้เหนื่อยเกมนี้เหนื่อยไม่มีลิเลียค้ำให้นี่จบไปแล้วนะลิเลียค้ำดีนะเนี่ย ลิเลียค้ำได้พี่เลยล้วงได้เนี่ย มีไม่มีลิเลียแพ้แล้วเนี่ยเอาจริง
กำลังทำที่คุณไปที่ที่อะไรเกิดอะไรขึ้น
อ่ะก็ประมาณนี้แล้วผมยีน่าเจอกับมาจ้าเนาะก็ใครที่ฝากกดไลค์แชร์กด subscribe พี่แล้วเจอคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายรักทุกคน นะครับผม อย่าลืมไปชักว่าวด้วย